สวัสดีครับ พวกเรา ฟินชัวร์ Product ที่เกิดจากการผสมผสานระหว่าง Financial และ Insurance เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มที่ระบบเดิมมองข้าม จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มาจากเหตุการณ์ที่ทุกคนคุ้นเคย PM 2.5 ที่เกิดขึ้นทุกปีและนำไปสู่การสั่งหยุดงานอยู่บ่อยครั้ง ส่งผลให้แรงงานรายวันจำนวนมาก เช่น คนงานก่อสร้าง พนักงานโรงงานต้องหยุดงานทันที ในขณะที่ไม่มีระบบใดมารองรับรายได้ที่ขาดหายไป จึงนำไปสู่การตั้งคำถามว่า จะทำอย่างไรคนกลุ่มนี้ ถึงจะมีเครื่องมือทางการเงินเพื่อช่วยพยุงตัวเองในช่วงเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง โดยไม่ต้องรอเงินเยียวยาจากรัฐหรือกู้หนี้นอกระบบ เราเห็นปัญหาหลัก 3 ปัญหาที่เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะครับ 1. คือ economic disruption หรือการลดลงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจทำให้เกิดการสูญเสียรายได้จากเหตุสุดวิสัย อย่างที่เรารู้กันในกลุ่มคนรายได้น้อย ไม่มีงานเท่ากับไม่มีเงิน 2. คือการขาดแคลนของรายได้ทำให้ต้องไปพึ่งพาเงินนอกระบบ 3. ความเปราะบางทางการเงินหรือ financial resilience การสะดุดล้มทางการเงินเพียงหนึ่งครั้งอาจนำไปสู่ความยากจนที่มากขึ้นไปอีก เราจึงออกแบบ ฟินชัวร์ ขึ้นมาในรูปแบบของ Micro Insurance ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับกลุ่มคนรายได้น้อย ผ่าน 3 เครื่องมือดังต่อไปนี้ 1. Dynamic Pricing เพื่อให้เบี้ยประกันสะท้อนสภาพที่แท้จริงให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ใช้งานผ่านระบบ AI 2. Automatic Payout เพื่อให้กลุ่มผู้ใช้งานได้รับการช่วยเหลือทางการเงินอย่างทันท่วงที โดยใช้ระบบตรวจสอบเอกสารและจ่ายเงินอัตโนมัติ และสุดท้าย Easy Access สมัครง่ายใช้งานผ่านมือถือ และผ่านการสนับสนุนจากตัวแทนชุมชนหรืออสม ลดความซับซ้อนของเอกสารในผู้ใช้งาน
ในส่วนของตลาดกลุ่มเป้าหมายของฟินชัวร์นั้น เนื่องจากประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อแรงงานรายวัน ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียรายได้จากคำสั่งห้ามทำงานกลางแจ้งของภาครัฐ หรือแม้แต่ด้านผลกระทบด้านสุขภาพที่รุนแรงขึ้นในกลุ่มแรงงาน โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้เปราะบาง ซึ่งมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากกว่า 13 ล้านคนในประเทศไทย ที่เข้าข่ายกลุ่มเป้าหมายที่เราเล็งเห็นความสำคัญของโปรเจกต์ฟินชัวร์ด้วยแนวโน้มปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดในบ้านเราอย่างซ้ำซากและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ความต้องการประกันรายได้แบบ Micro Insurance นั้นมีความสำคัญเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของกลุ่มคนเหล่านี้ ซึ่งถ้าในขนาดของตลาดเป้าหมายของเรานั้น จากข้อมูลเดือนเมษาปี 2568 ระบุว่าประเทศไทยมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ 13 ล้านคน โดยกระจายตัวอยู่ในทุกภูมิภาคของทั่วประเทศไทย ซึ่งจำนวนมากที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีจำนวน 5.3 ล้านคน แต่เนื่องจากปัญหาฝุ่นนั้นหลักๆเกิดในกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่ ทางฟินชัวร์เองมีการเล็งเห็นที่จะ prototype ไปที่กรุงเทพมหานครก่อน ซึ่งมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 368,000 คน ซึ่งต้องเผชิญกับคุณภาพอากาศที่ไม่ปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพทางการตลาดที่ชัดเจน รวมถึงฐานลูกค้าจำนวนมหาศาลที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยนั่นเองครับผม ในส่วนของโครงการฟินชัวร์นั้นออกแบบการบริการให้เข้าถึงและตอบโจทย์ของกลุ่มคนเปราะบาง โดยทางลูกค้าเนี่ยจะเริ่มต้นจากการลงทะเบียนผ่านตัวแทนชุมชนหรือผู้นำหมู่บ้าน หรือในภาษาที่เราเรียกกันคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออสม ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญที่ช่วยในการเข้าถึงประชาชน ให้สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน โดยเมื่อสมัครเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนั้น ทางแอปจะมีน้อง AI ในการวิเคราะห์และคัดกรองข้อมูล เพื่อคำนวณเบี้ยประกันที่เหมาะสมตามความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่า AQI เองก็ตาม หรือแม้แต่ location ลูกค้าเองก็ตาม โดยระบบ AI จะช่วยวิเคราะห์และคัดกรองข้อมูล เพื่อคำนวณเบี้ยประกันที่เหมาะสมตามความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นค่า AQI หรือ location ต่างๆ ที่ลูกค้าอยู่ จากนั้นลูกค้าสามารถยืนยันการบริการประกันฟินชัวร์และเลือกแผนการชำระเงินได้นะครับ ในส่วน part ต่อมาคือ part การ process การเคลมประกันนะครับ โดยลูกค้าสามารถยื่นเคลมโดยการแนบเอกสารในส่วนของสุขภาพก็จะเป็นใบรับรองแพทย์ หรือการสูญเสียรายได้จากวันหยุดเราก็จะใช้หลักฐานจากการหยุดงานที่ภาครัฐเป็นผู้ประกาศ ซึ่งในระบบต่างๆเนี่ย AI จะเข้ามาตรวจสอบเอกสาร ก็ตรวจสอบความถูกต้อง และพิจารณาคุณสมบัติที่มีเงื่อนไขสมเหตุสมผลก่อนการดำเนินการจ่ายเคลมให้แก่ลูกค้าตามเงื่อนไขที่กำหนด ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และรายได้ที่สูญเสียไปครับผม
ต่อไปนะคะเป็นหน้า Mock up แพลตฟอร์มและแผนประกันภัยของเราค่ะ โดยแพลตฟอร์มของเรานะคะจะมีจุดเด่นที่มี Dynamic Pricing ที่ปรับตามแต่ละคน และแผนกรมธรรม์ของเรานะคะ มีราคาที่จับต้องได้ง่าย สามารถเข้าถึงกลุ่มเปราะบาง และง่ายต่อการเคลมประกันด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ แผนกรมธรรม์ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 4 แผนค่ะ โดยมีตั้งแต่ 190 บาท ถึง 990 บาทต่อปีค่ะ โดยเราจะให้การคุ้มครอง 3 อย่างหลักๆนะคะ 1 คือเราชดเชยรายได้หากรัฐให้มีการหยุดงานค่ะ 2 และ 3 นะคะ คือมีค่ารักษาพยาบาลและชดเชยในกรณีเสียชีวิต จากโรคที่เกิดจาก PM 2.5 ค่ะ โดยแผนกรมธรรม์ของเรานะคะ จะคิดเป็น base ค่ะ ในการคิด pricing โดย Dynamic Pricing Factor ของเรานะคะ เปลี่ยนไปตามการคาดการณ์ค่าฝุ่นที่จะเกิดขึ้นภายใน 1 ปีข้างหน้านะคะ นับจากวันที่เราสมัคร ความต้องการในการซื้อประกันภัย และความเสี่ยงของฝุ่นที่เพิ่มมากขึ้นในเดือนที่เราสมัครกรมธรรม์ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการสมัครกรมธรรม์ของทั้งสองคนค่ะ โดยทั้งสองคนนะคะจะอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่ลาดกระบังค่ะ โดยในพื้นที่นั้นนะคะจะมี AQI ค่าฝุ่นเฉลี่ยของทั้งคู่นะคะ ตกอยู่ในกลุ่ม unhealthy ซึ่งเราจะคิดเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นประมาณ 5%ค่ะ แต่คนแรกนะคะ สมัครในช่วงเดือนธันวาคม และมีdemand ของผู้สมัครยังน้อยกว่าคนที่ 2 ที่สมัครในช่วงเดือนมกราคมของปีถัดไปค่ะทำให้เบี้ยประกันภัยทั้งสองคนนะคะ แตกต่างกันประมาณ 20 บาทค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นหน้าแพลตฟอร์มค่ะ โดยจะมี 4 ขั้นตอนหลักๆนะคะ คือ 1. การลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ 2 นะคะ การเลือกแบบกรมธรรม์และพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยค่ะ 3 นะคะ หลังจากนั้นจะมีรายละเอียดของกรมธรรม์นะคะ ขึ้นมาให้เราอ่านก่อนค่ะ ว่าจะมีแผนแบบไหน จากนั้นเราจะได้กดยืนยันรับการสมัครค่ะ ส่วนรูปสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนการเคลมประกันค่ะ คือสามารถใช้การถ่ายรูปเอกสารที่เป็นการยืนยันหลักฐานนะคะ แล้วกดส่งเข้ามาในระบบ ซึ่งได้ทำได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ
ครับแล้วในส่วนต่อมานะครับจะเป็นใน part ของตัว competitor หรือว่าทางคู่แข่งนะครับซึ่งทางทีมได้มีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ direct กับ indirect นะครับผมสำหรับตัวที่เป็น direct competitor เรามองว่าจะเป็นในกลุ่มที่เป็นในส่วนของตัว traditional insurance อย่างตัวทิพยประกันภัยนะครับผมหรือเป็นตัว micro insurance provider นะครับผมเช่นตัวรู้ใจ ซึ่งทางฝั่งของตัว indirect competitor ตรงนี้เรามองว่าจะเป็นกลุ่มที่สามารถเข้ามาทดแทน ในเรื่องของตัวรายได้ที่ขาดหายไปได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน part ของตัวที่จะเป็น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมการปล่อยเงินกู้นะครับหรือจะเป็นตัวมูลนิธิองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับซึ่งในส่วนนี้เรามองว่าใน part ต่อมานะครับตัว SWOT analysis เรามองว่าจุดแข็งของทางตัว ฟินชัวร์ เนี่ยคือการที่เรามีการ develop ในส่วนของตัวอัลกอริทึมนะครับผมในการคิดราคาแบบ dynamic pricing จะมีความ personalize นะครับผมซึ่งในส่วนนี้เรามองว่าเราจะมีการขยายการเข้าถึงผ่านทางตัวแทนชุมชนต่างๆ เช่นอสมนะครับผมซึ่ง part ต่อมาคือตัวของ weakness ตรงนี้เรามองว่าจะมีจุดอ่อนนะครับเนื่องจากว่าตัว ฟินชัวร์ เนี่ยค่อนข้าง rely กับตัว external party เนี่ยค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นใน part ของตัว governance part ของเอกชนที่เป็นตัว ที่ออกแบบตัว insurance provider เองก็ตามนะครับผม ในส่วนของตัวโอกาสครับเรามองว่า ฟินชัวร์ เนี่ยสามารถนำไปปรับใช้นะผมกับตัว segment ต่างๆหรือประกันรูปแบบอื่นๆเนี่ยได้มากเช่นกันหรือว่าในภาคของตัว PM 2.5 เองตรงนี้เรามองว่าเป็น seasonal crisis ที่ยังมีต่อเนื่องอีกหลายปีเช่นกันนะครับผมในส่วนของตัว threat หรือภัยคุกคามนะครับเรามองว่าปัจจัยหนึ่งที่เป็นภัยคุกคามเนี่ยก็คือการที่มีคู่แข่งที่มีสเกลใหญ่กว่าขยับลงมาเล่นในตลาดเดียวกับเรานั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับเรามองว่าตัว competitive advantage ของทาง ฟินชัวร์ เนี่ยข้อแรกจะเป็นเรื่องของการที่เรามีตัว dynamic pricing ที่มีความ personalize รวมถึงมีการทำงานร่วมกับตัว partner ต่างๆไม่ว่าจะเป็น part ของตัวแทนชุมชนนะครับผมหรือจะเป็นใน part ของที่เป็นบริษัทประกันหรือว่า governance ที่เป็นการ provide ข้อมูลเองก็ตามนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เรามองว่าตัวเป้าหมายหลักของตัว ฟินชัวร์ เองนะครับผม vision ของเราคือการจะเป็นผู้นำตลาดในเรื่องของการออกแบบตัว solution สำหรับการเป็นตัว micro insurance สำหรับ กลุ่มที่มีเรื่องของรายได้น้อยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เรามองว่า mission ที่เราจะมีการผลักดันให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยคือการที่เราจะเป็นการพัฒนาส่วนความเป็น accessible คือทำให้ตัว micro insurance เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ affordable คือทำให้ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับในส่วนนี้เราเลยมองว่าตัวกลยุทธ์ของเราจะเป็นการ drive ในเรื่องของการ กระตุ้น adoption rate นะครับผมผ่านการทำตัวกลยุทธ์ accessibility at scale นะครับผมทำให้เป็นการคนเนี่ยเข้ามาสมัครใช้งานหรือว่าเป็นการเพิ่ม volume ของผู้ใช้งานนะครับผมเพื่อมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งตัว strategic objective เนี่ยนอกจากจะมีการทำตัวโมเดลที่เป็นการ personalize ราคาของตัวเบี้ยประกันแล้วนะครับผมเราจะมีการทำในส่วนของตัว UX UI เงื่อนไขต่างๆตรงนี้ให้มีความเข้าใจง่ายนะผมเหมาะสมกับตัวกลุ่มเป้าหมายของเราที่อาจจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของตัวประกันหรือว่าเรื่องของตัวเทคโนโลยีการเงินเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยเช่นกันนะครับผมให้เขาสามารถเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองนะฮะ
โมเดลธุรกิจของเราถูกออกแบบมาเพื่อความยั่งยืนและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริงค่ะ โดยรายได้หลักของเราค่ะมาจากค่าเบี้ยประกัน ซึ่งอยู่ในรูปแบบของตัวแพลตฟอร์มแชร์ประมาณ 10% ของต่อกรมธรรม์ค่ะ และยังมีรายได้เสริมมาจากการโฆษณาอีกทางหนึ่ง โดยเราใช้ช่องทางในการกระจายผ่านอสม ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการหาลูกค้าได้อย่างมาก และยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนค่ะ อีกจุดแข็งจุดหนึ่งของเราคือเราร่วมมือในรูปแบบของ Public Private Partnership ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันและหน่วยงานภาครัฐค่ะ และสุดท้ายโมเดลนี้สามารถขยายผ่านช่องทางทางมือถือและการทำงานในรูปแบบของ Community Based ค่ะ ซึ่งเหมาะกับพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรา ในแง่ของตัว Financial ค่ะ เงินลงทุนเริ่มต้นของเราคือ 3.7 ล้านบาทค่ะ ภายใน 5 ปีค่ะ โมเดลนี้จะสามารถสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 12.6 ล้านบาทค่ะ คิดเป็น ROI อยู่ที่ 136.6%ค่ะ จุด Break Even Point ค่ะ จะเกิดขึ้นในปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งถือว่าเร็วและมีความน่าสนใจในส่วนของการลงทุนค่ะ รายได้หลักของเราค่ะ จะมาจากค่าเบี้ยประกันที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนลูกค้าค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ จะมาจาก partner โดยปีที่ 3 ค่ะ เราตั้งเป้าหมายไว้ให้มีการมีสปอนเซอร์อยู่ระหว่าง 2-4 รายค่ะ
เรามีเป้าหมายชัดเจนในการวัดความสำเร็จของโปรเจกต์นี้ โดยเรามี 3 ตัวชี้วัดหลักคือ 1. เราเข้าถึงกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกิน 70% 2. ระยะเวลาที่ใช้ในการเคลมน้อยกว่า 48 ชั่วโมง และ 3. อัตราความพึงพอใจของลูกค้ามากกว่า 65% ฟินชัวร์ PM 2.5 Income Shield คือคำตอบ เราใช้ AI ในการสร้างแบบประกันและราคาที่เหมาะสมด้วย Dynamic Pricing เพื่อสร้างการเข้าถึงง่าย ราคาที่จับต้องได้ และความคุ้มครองที่ตรงจุด โดย Next Step ของเราเดือนที่ 1-2 เราจะนำร่องในกรุงเทพ พร้อมทั้งอบรมตัวแทนในชุมชน ในเดือนที่ 3-4 เราจะทำการเปิดตัวแบบ Soft Launch พร้อมทำแคมเปญออนไลน์ ในเดือนที่ 5-6 เราจะขยายสู่ 3-5 จังหวัดนำร่อง พร้อมทั้งพัฒนาระบบแดชบอร์ดสำหรับบริษัทประกันภัย และในเดือนที่ 7-12 เราจะเพิ่มแผนความคุ้มครองที่ยืดหยุ่น พร้อมทั้ง ฟินชัวร์ Loyalty Program และเพิ่มแบบประกันกลุ่มให้กับนายจ้าง และในระยะยาว เราวางแผนขยายฟินชัวร์ให้ทั่วทุกภูมิภาค พร้อมรวมระบบเข้ากับภาครัฐอย่างยั่งยืนครับ เราพร้อมแล้วที่จะปกป้องคนตัวเล็กด้วยเทคโนโลยีที่เข้าใจในชีวิตจริง เลือกฟินชัวร์ครับ